สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคน สวัสดีตอนเย็นๆที่ Finland นะจ๊ะ ตอนนี้ที่ Finland ก็ 1 ทุ่มครึ่งนะพี่น้อง ตอนที่อัดคลิปนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พาน้องหมาออกมาย่างคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้แดดสิดีดี อากาศก็ดีมากๆ คือบ่หนาวเกิน แล้วก็บ่ร้อนเกิน อากาศแบบพอดีสำหรับคนที่ชอบออกมาย่าง ออกมาแบบออกกำลังกายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิบ่ไกลจากบ้านนะจ๊ะ ย่างออกจากบ้านก็ประมาณสัก 5-6 นาที พาน้องหมามาย่างเล่นเนาะพี่น้อง เบิ่งพระอาทิตย์ยังบ่ตกอยู่ คือรอเวลานี้มานานมากพี่น้อง <laughs> ซุเทื่อก็มีแต่หิมะเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ถ่าใบไม้ผลิเนาะจ้ะ แต่ก็จากที่เบิ่งแล้วพี่น้องว่ามันก็ยังบ่เกิดเนาะพี่น้อง แบบยังบ่ผลิเลยจ้ะ น่าสิเดือนหน้าเนาะ คนใดที่อยู่ Finland ก็น่าจะฮู้ ก็คือข้างหน้าน่ะก็คือซ้ายมือก็จะเป็นฟาร์มเนาะพี่น้อง ฟาร์มที่เขาเฮ็ดนาคือเฮานั่นล่ะ เขาก็เริ่มไถไว้แล้ว เดี๋ยวเขาก็สิหว่าน จักหน่อยก็สิเหลืองอร่ามเขียวเต็มแล้วพี่น้อง ข้างทางก็หิมะลดลงละลายหมดแล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้อากาศแบบดีดีสุดๆเลยพี่น้อง น้องหมานี่มักคัก เบิ่ง ผู้ใดสิมาเที่ยว Finland ก็มาได้เด้อจ้ะ เพราะว่าแบบมันบ่มีหิมะแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าสิมาให้ดีก็คือรอจักหน่อยให้แบบดอกไม้บานข้างลงข้างทางสีเขียวนี่งามมากๆ เป็นแบบน่าสนใจน่าเที่ยวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็หนองน้ำข้างๆก็ละลายหมดแล้วเด้อจ้ะ นั่นเด้ อันนี้น้องหมาใหม่กับแม็กเพิ่นนะ เพิ่นก็แล่นแต๊ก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  กินอะไรอะ กินกลิ่น ดมกลิ่น เพราะว่ากลิ่นใหม่ทางนี้ พาเพิ่นมาย่าง ตั้งแต่หิมะตกพี่น้อง บ่เคยพานางทั้งสองตัวมาย่างทางนี้เนาะ เพราะว่ามันก็แบบมันไกลหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ ย่างจากนี่ไปแบบอ้อมอะนะ ก็ไกลเติบ แต่ช่วงนี้บ่มีหิมะก็พานางย่าง นางดีใจคัก อันนี้ก็ตรงข้ามก็เป็นฟาร์ม อันนี้เฮาก็เข้ามาอีกทางหนึ่งนะจ๊ะ ป่านี่ เข้ามาข้างใน เพราะว่าข้างนอกเมื่อกี้มันเป็นถนนใหญ่ อันนี้นางก็แล่นแต๊ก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  แล่นมาหาเฮา ตัวสีดำ <laughs> ผู้ใดมีหมาก็สิฮู้เนาะจ้ะว่าแบบเลี้ยงหมามันก็บ่ได้เหงาเนาะจ้ะ มีกิจกรรมให้เฮ็ดเยอะแยะเนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นดมดมไปละ ดมไปละ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ แดด อันนี้เฮาก็สิย่างอ้อมเนาะพี่น้อง ย่างเข้าไปในป่า ธรรมชาติดีมากๆ อากาศสดชื่นแบบอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสเนาะจ้ะถ้าแบบ จั่งใดล่ะผู้ใดสิกำลังหา plan ที่สิแบบไปเที่ยวต่างประเทศก็ Finland ก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ถ้าผู้ใดมักเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ ต้นดอกใบไม้ แม็ก หมาน้อย <laughs> น้องเพิ่น อันนี้ก็ตัดไม้อีก ทางจะกลับบ้านแล้วพี่น้องใกล้สิถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะ ย่างมาทางนี้ ทางซ้ายมือนี่ก็สิเป็นป่าที่แบบ คนเขามักมาเล่นย่างเล่นย่างหยัง พู้นน่ะเพิ่นแฟนก็ย่าง พู้นน่ะ ธรรมชาติดีดี อาจสิว่าเว้าวกไปวกมาพี่น้องก็ อยากอธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะว่าธรรมชาติบ้านเขาดีบ้านเราก็ดีคือกันพี่น้องแต่ว่า บ้านเขาก็สิดีแบบหนึ่งคือมันก็บ่ได้ร้อนแบบเกินไปอันนี้พ่อเพิ่นก็ โยนให้หมาเพิ่น ไอ้รับกัดเบิ่งแหน่โอ๊ย เฮ็ดไปทั่วเนาะ <laughs> หมาก็มักมักเลย พู้นน่ะ คลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องก็